สิบ อันดับช่อง YouTube ที่มียอด Subscribe มากที่สุดในโลกจะมีช่องอะไรกันบ้างไปดูกันเลย คลิปนี้จัดอันดับเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บ Dog Influencer อันดับที่ สิบ ช่อง Kids Diana Show เป็นช่อง YouTube สำหรับเด็ก ช่องนี้สร้างขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบห้า ขณะนี้ช่อง Kids Diana Show มียอด Subscribe ถึง ห้าสิบห้าล้านเจ็ดแสนคน และมียอดวิวรวมถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านวิว จนมาอยู่ในอันดับที่ สิบ อันดับที่ เก้า ช่อง C Music Company เป็นช่องเพลงยักษ์ใหญ่จากประเทศอินเดีย สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ปี สองพันสิบสี่ ขณะนี้มียอด Subscribe ถึง ห้าสิบหก ล้านคน และมียอดวิวรวมถึง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านวิว จนมาอยู่ในอันดับที่ เก้า อันดับที่ แปด ช่องไลนาสเตีย เป็นช่องรายการสำหรับเด็ก สร้างขึ้นเมื่อ หก ธันวาคม ปี สองพันสิบหก มียอดซับราวๆ ห้าสิบหกจุดสอง ล้านคน และมียอดวิวรวมถึง สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านวิว จนมาอยู่ในอันดับที่ แปด อันดับที่ เจ็ด ช่อง Canal Conzilla ช่อง Canal Conzilla นะครับ เป็นช่องเพลงยักษ์ใหญ่จากประเทศบราซิล โดยช่องนี้นะครับก็มีเพลงสนุกสนานให้เราได้รับชมรับฟังมากมาย โดยช่องนี้นะครับสร้างขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันสิบสอง และตอนนี้ก็มียอด Subscribe ราวๆ ห้าสิบแปดจุดสอง ล้านคน และมียอดวิวรวมถึง สามหมื่นสี่ร้อย ล้านวิว จนมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด อันดับที่ หก ช่อง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เป็นช่องกีฬามวยปล้ำนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยช่องนี้นะครับสร้างขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันเจ็ด และขณะนี้มียอด Subscribe ราวๆ หกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน มียอดวิวรวมถึง สี่หมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านวิว จนมาอยู่ในอันดับที่ หก อันดับที่ ห้า ช่อง ไฟว์ Minute Craft เป็นช่องที่แนะนำวิธีการทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน โดยที่ใช้สิ่งของภายในบ้าน โดยช่องนี้สร้างขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก และขณะนี้ก็มียอด Subscribe ราวๆ หกสิบเจ็ด ล้านคน และมียอดวิวรวมถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านวิว อันดับที่ สี่ ช่องเซตอินเดีย เป็นช่องทีวีที่มีรายการต่างๆมากมายของอินเดีย มีทั้งรายการทีวีเกมโชว์ และก็ละครอีกมากมาย สามารถไปติดตามรับชมรับฟังได้ แต่ว่าจะฟังออกหรือไม่ออกนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ช่องนี้สร้างขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหก และตอนนี้ก็มียอด Subscribe ถึง สี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านคน และมียอดวิวรวมถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านวิว จนมาอยู่ในอันดับที่ สี่ อันดับที่ สาม ช่อง
Cocomelon.
เป็นช่องที่ทำการ์ตูนขึ้นมาสำหรับเด็ก โดยช่องนี้นะครับสร้างขึ้นมาเมื่อ สอง กันยายน ปี สองพันหก และขณะนี้ก็มียอด Subscribe ถึง แปดสิบห้าจุดสอง ล้านคน และมียอดวิวรวมถึง หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านวิว จนมาอยู่ในอันดับที่ สาม อันดับที่ สอง ช่อง ถ้าพูดชื่อนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก เขาก็คือยูทูบเบอร์คนแรกและคนเดียวในตอนนี้ ที่สามารถทำยอด Subscribe ได้ถึง หนึ่งร้อย ล้าน Subscribe โดยคอนเทนต์ของ pewdiepie นั้นก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการแคสเกม การรีวิวมีม การ reaction คลิปต่างๆ
God, I'm scared. Okay. Ah! Wow! Wow! Yeah!
โดยช่องของ pewdiepie นั้นสร้างขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันสิบ จากนักแคสเกมที่ไม่มีใครรู้จัก จนในปี สองพันสิบสาม pewdiepie ก็ได้กลายเป็นช่อง YouTube ที่มียอด Subscribe สูงสุดในโลกได้สำเร็จ และเขาก็ได้เป็นอันดับหนึ่งเรื่อยมา จนในปลายปี สองพันสิบแปด บัลลังก์ของ pewdiepie นั้นก็เริ่มสั่นคลอน หลังจากมีช่องช่องหนึ่งทำยอด Subscribe พุ่งเร็วติดจรวด ทำยอด Subscribe ถึง ห้าสิบ ล้านภายในไม่กี่เดือน แล้วเกือบจะไล่ pewdiepie ทัน โดย pewdiepie ในปี สองพันสิบแปด นั้นก็เป็นช่องที่กำลังโดนดราม่า เป็นช่องที่กำลังจะตาย ทางชาวเน็ตนะครับที่ได้เห็น T-Series นั้นมียอด Subscribe พุ่งอย่างรวดเร็ว พวกเขาก็ได้เริ่มออกมาต่อต้าน แล้วก็ได้เกิดปรากฏการณ์ Subscribe to pewdiepie จนเกิดเป็นกระแส T-Series ปะทะ pewdiepie โด่งดังไปทั่วโลก ทาง pewdiepie กับ T-Series นั้นก็ได้มียอด Subscribe แซงกันไปแซงกันมา จนกระทั่งวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันสิบเก้า pewdiepie นั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับ T-Series ขณะนี้ pewdiepie มียอด Subscribe ถึง หนึ่งร้อยห้า ล้าน Subscribe และมียอดวิวรวม สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านวิว อันดับที่หนึ่ง
T-Series!
ช่อง T-Series เป็นบริษัทภาพยนตร์และค่ายเพลงในอินเดีย เราคงได้รู้จักกับ T-Series ในมหากาพย์สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน YouTube โดย T-Series นั้นก็ได้กลายเป็นช่องแรกของโลกที่มียอด Subscribe แตะถึงร้อยล้าน Subscribe โดยขณะนี้ช่อง T-Series มียอด Subscribe ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้าน Subscribe และมียอดวิวรวมทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านวิว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับช่อง YouTube ที่มียอด Subscribe มากที่สุดในโลก ถ้ารู้จักช่องไหนใน สิบ อันดับนี้ หรือชอบช่องไหนใน สิบ อันดับนี้ อย่าลืมเม้นบอกผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
Every song in Bollywood. Now you're at number one. Hope you did nothing wrong, like starting your business by selling pirates.